สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยว พาเพลินจ้า วันนี้แม่มีตะลิงปลิงมาอวดคนเห็นไหมลูกใหญ่มากอะ มันใหญ่จริงๆ แต่ไม่รู้ว่าจะเปรี้ยวหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาลองดู เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มาก แม่จะชิมให้ดูนะ เอาลูกเนี่ยดูดิ ลูกเบ้อเร่อเลยอะ อืมจิ้มฉ่ำๆ อื้อหือ น้ำฟง ดูลูกดิ อืม มีคนมานั่งกลืนน้ำลาย เปรี้ยวนะที่กินเหรอ อืมลูกเนี้ย ใหญ่จริงๆนะทุกคน ดูดิ ใหญ่แห้งไหม ลูกเนี้ย สามลูกเนี้ยนะแม่ รอแป๊บนึงนะลูก ช่ำๆทุกคน อืม อืมเนื้อล้วนๆ อืม มีคนอดไม่ไหว เจ๊นั่นฝาปิดแม่นะ อืมก็เปรี้ยวแต่ว่ามันก็ไม่ได้เปรี้ยวมากเลยนะทุกคนอร่อย เพราะมันใหญ่ น้ำจิ้มแม่ใส่ข้าวคั่วด้วยอร่อยมาก มีปลาร้า มีข้าวคั่ว มีพริกป่น มีผงชูรส ผงนัว แค่นั้นแหละ น้ำตาล อร่อยเวอร์ มีคนอดใจไม่ไหว น้ำลายไหลนั่งดู กินแหละ อดใจไม่ไหว ลูกที่สี่ มะเฟือง ถ้ามะเฟืองอะไรมันอร่อยคนละอย่าง คล้ายมะ รสชาติมันคล้ายๆมะเฟืองอ่ะ อร่อยตรงข้าวคั่วได้เคี้ยวข้าวคั่วด้วย ข้าวคั่วแม่คั่วเอง หืมร่างกี่แตกเด้อ กินจักหน่อยละ กี่ลูกแล้ว
ให้กิน หนึ่ง
กินเยอะนะลูก ขี้แตกนะ <laughs> ฟินตรงได้เคี้ยวข้าวคั่วด้วยเนี่ยแหละ ข้าวคั่วอร่อย อืม หอมฮูด ลูกมันใหญ่จริงทุกคน มะมะเฟืองมินิ รสชาติเขาจะคล้ายมะเฟืองแต่ก็ เปรี้ยวคนละแบบ อร่อยมาก พี่กินเยอะนะลูก ขี้แตกนะลูก เมื่อกี้แม่กินไปสิกี่ลูกแล้ว หนึ่ง กี่อันเนี่ย
สองอัน
ไม่ ไม่ หนูกินไปกี่อัน
หนึ่งอัน
อันนี้น่าจะลูกที่สี่มั้ง ของแม่ สี่หรือห้า ทุกคน ลืม